เนี่ยพี่ กี่คนวะ
ผู้ใหญ่อันนี้ผู้ใหญ่อันนี้อันนี้หลายคนอ่ะเหรอหลายคนปะต้องหลายคน
อ๋อเออ อ่าพี่ลองกดดิ
อ๋อต้องกดในปุ่ม
กดใหม่พี่ต้องกดใหม่ปะ
นี่อ่ะ แล้วก็กดสี multi อะไรนะ multiple อ่ะกี่คน
อ่า สี่คนมั้งผู้ใหญ่สีแดงนะ
อ่ะ
สี่คน
เฮ้ยไม่ใช่วะ
เนี่ยแหละยี่สิบสี่เหรียญ
สี่ ใช่ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยแล้วมันก็บอกเหรียญมาแล้วก็ใส่ตังค์
นี่ไงเอาตังค์ใส่ดิเนี่ยถืออยู่
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสี่เหรียญไงมียี่สิบสี่อีกสองเหรียญอีกสอง
สองบาทยี่สิบอันนี้ก็สองสอง
อุ้ย แบงค์ยี่สิบอยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ก็เธอก็หยุดหยิบกระเป๋าตังค์
โทษโทษ
มีเหรียญ พี่มีเหรียญอยู่สองบาท เจก็มี สี่
มีอีกสองเหรียญไหม
มันยี่สิบสี่ดิ
นี่ไง เหรียญสองบาทสองเหรียญ
แป๊บนึงพี่
เอาดับไปแล้วต้องกดใหม่
เออกดใหม่ไม่ไร
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเตรียมก่อนเราไม่รู้โลคาวาน หลายคนอ่าผู้ใหญ่สี่
แล้วนี่มันแปลว่าอะไรวะ
เอ้าไปกดด้านล่างเลยวะ
เอาต้องล้างใหม่เปล่าล้างใหม่
เฮ้ยเอาใหม่ดิ cancel
เออ
เอาใหม่
เอาใหม่
ไม่ไม่ได้ใส่
ไม่กิน นี่แหละ โลคาวาน อ่ะพี่ตู่กด กดอันบน
ยี่สิบสี่โอเคใส่อ่ะพี่ใส่
อ่า อ่าใส่ไปเลย
สองบาทก่อน
ใส่ไป
อืม
โอเค มาแล้วหนึ่งใบ ใช่
เอออ๋อ
อ่าสี่ใบปะ
น่าจะนี่ไงอุ้ยติด
อ่าอ่าสี่ใบคนละใบ โอเค อีกใบ
อ่าโอเค
อ่า โอเค
อ่า
ไป
ครับเรียบร้อยครับ
พร้อมบวกครับพร้อมบวกไป
เอาหมด
ถ่ายรูปก็ได้